สวัสดีจ้า สำบายดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะ สบายดีเนาะพี่น้อง หลังจากที่มาจากหาเห็ดก็เลยแวะมาดูสวนมันสำปะหลังหรือว่าสวนแตงนั่นเอง เพราะว่านางปลูกแตงปลูกหยังไว้แล้ว นางบ่ได้อยู่บ้านสองสามมื้อก็เลยแวะออกมาดูเนี่ยพี่น้อง ปลูกผักปลูกหญ้าก็สิคิดฮอดตลอดแหละ อยากมาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด มันงามบ่พี่น้อง อันนี้คือมันสำปะหลังนะครับพี่น้องค่ะ ทางบ้านเขาเอิ้นพันธุ์เต่างอย นางก็ไปรับสายพันธุ์มาจากทางเหนือจากบ้านน้องสะใภ้พุ้นน่ะพี่น้อง ไปซื้อมากะลำละ 2 บาท ไปหาพันธุ์ที่แตกต่างจากหมู่มาก่อนพี่น้อง คันมันดีอาจจะได้ขายรับพันธุ์มันพร้อมพี่น้อง เพราะว่านางพยายามหาพันธุ์มันใหม่ๆมา อยู่พันธุ์มันอยู่สวนมันนางนี่นางหามาก็สิมีเต่างอย อีแหล่ แล้วก็พวงเพชร สามสายพันธุ์ แล้วก็ไอ้ห้วยบงนำพี่น้อง ก็ถามมาเบิ่งอยู่ว่าพันธุ์ใดสิได้หัวดีกว่ากัน แต่ว่าดินเฮาก็เป็นดินแบบเนี่ยพี่น้อง ดินผงดินนี่ ออกมาดูสวนมันจ้าพี่น้อง มันกำลังงาม มันอายุ 2 เดือนพี่น้อง มัน 2 เดือนพอดีงามจ้ะ กำลังเขียวกำลังงาม หาเห็ดกา พอแกงก็สิพอแกงแต่ถ้วยเดียวเลยพี่น้อง ย่างฮอบโคกฮอบทีบฮอบแดนเมื่อยเมื่อย มันก็สวยดีนะครับพี่น้องค่ะ อีกทางหนึ่งนะมันอันนั้น สวนที่ริมถนนนี่มันงัวเขาเจ้ากินแหละมื้อนั้นแหละ มันก็เลยขึ้นช้า ที่จริงมันสิขึ้นไวกว่านี้เด้ ปุ๋ยบ่ทันได้ใส่เนาะพี่น้อง ยังบ่แน่ใจมันฮอด 2 เดือนแท้บ่ คันฮอด 2 เดือนแท้ก็สิพาเด็กๆออกมาใส่ปุ๋ย มันได้ใส่ปุ๋ย มันได้ใส่หยังสับพี่น้อง อันนี้คือมันปลูกละล่า มันได้ใส่หยัง บ่ทันได้ฉีด บ่ทันได้หยังเลย พี่น้องเอ้ย หลังจากที่มาจากหาเห็ดก็เลยมาแวะเบิ่งสวนนะพี่น้อง สวนที่ปลูกแตงปลูกฟักทองไว้ว่ามันสิออกบ่ ว่าในเม็ดเก็บไว้แต่ปีที่แล้วยันบ่ออก แต่ว่าฟักทองออกอยู่พี่น้อง ออกคันเด้พี่น้องเห็นบ่ อันนี้กำลังลามเครือกำลังงาม อันนี้เป็นหมากอึเด้อฟักทองพี่น้อง เฮาปลูกก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ว่าแตงจริงก็กำลังออกคือกัน โอ้ย มาเลาะเบิ่งสวนแตง เป็นสาวสวนแตงนิดนึงนะคะ อันนี้ค่ะ คือแตงจริงกำลังออกใบพี่น้อง หากะปลูกได้อาทิตย์เดียว ออกไว ออกไวอยู่พี่น้อง เป็นตาสิได้กินไวดอก แตงบ้านนอกบ้านนาเฮาปลูกตามไอ้ดินไฟไหม้จั่งซี้นี่ บ่ต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหรืออิหยังดอกพี่น้องค่ะ งามเองค่ะ ส่วนฟักทองกับว่าเริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง ออกเครือเลย มาแวะดูสักหน่อย ปลูกไว้แล้วก็ยันบ่ออก ออกดีอยู่เด้พี่น้อง แต่ย่านบ่รอดแมลงเด้อ แมลงหลาย โอ้ย สิได้กินบ่คะ สิได้มาปลูกอีกรอบใหม่บ่คะ นี่ค่ะ คือว่าละปลูกของกะเสี่ยง แมงหมอกแมงไหม้มากินเบิดพี่น้อง ปีที่แล้วปลูกอยู่สวนของกะได้กินบ่หลาย มันออกแล้วแมงไหม้กินก่อน กินตั้งแต่เบี้ยน้อยมันเลยอะพี่น้อง มันกำลังขึ้นพี่น้อง เพราะฝนมันตกดีอยู่ มันกำลังขึ้น สวนนี่จะปลูกถี่แหน่จักหน่อยพี่น้อง ประมาณ 50 เซนได้ปะ แต่ริมถนนจะปลูกห่างแหน่ อยากได้ลำพันธุ์มัน มานั่งพักพี่น้องครับ มาตั้งแต่หาเห็ด เห็ดก็ได้พอแกงดอก พอเดี๋ยวได้จักถ้วยหนึ่งเลยพี่น้อง ย่างฮอบโคกเห็ดก็ได้ คนก็หาหลายแล้วก็ฝนมันบ่ค่อยดีทางนี้ มันบ่คือบ้านอำมาลา ทางบ้านอำมาลาฝนเที่ยวดี เห็ดปวก เห็ดโคนมันก็ได้กินก่อน อย่างทางเฮาผัดเห็ดโคนก็มันได้ออกซ้ำ ก็เลยมาแวะเบิ่งสวนมัน ไปเลาะเบิ่งแตง แตงที่ปลูก ก็ปลูกแล้วก็คือสิได้เสียเม็ดแตงถิ่มซื่อๆ แล้วพี่น้อง สิมาปลูกใหม่ เพราะว่าแมลงกินเบิดแล้ว เพราะว่าแล้วมันอยู่แคมป่า แมงไหม้ก็หลาย แต่บ้านเฮาก็บ่ค่อยนิยมใช้แมงไหม้ เพราะบ่ค่อยนิยมใช้ยาฆ่าแมลงหรืออิหยังหลายๆ อย่าง เหลือส่ำใดก็กินส่ำนั้นแหละพี่น้อง ปลูกหลายอยู่ เพราะว่าสวนริมโขงนั่นก็ปลูก ยังบ่ได้ไปเบิ่งมันสวนริมโขงซะพี่น้องว่าจักงามส่ำใด จักขึ้นฮอดส่ำใดแล้ว มันปลูกวันที่ 2 เดือนเมษา ตอนนี้ก็พฤษภาแล้ว ก็ได้เดือนหนึ่งแล้วละ ยังไม่ได้ไปเบิ่งซ้ำ อันนี้ปลูกก่อน สวนนี้ก็อาจจะเกือบ 2 เดือนหรือว่า 2 เดือนแล้วแหละ นางก็จำมื้อบ่ได้ เพราะว่านางก็จดไว้อยู่ว่านางปลูกมื้อใด จะได้มาใส่ปุ๋ยถูก สวยเลยพี่น้อง แต่เฮาบ่ได้แต่งกิ่งเลยพี่น้อง เพราะว่าบางต้นก็สี่ห้าต้น อย่างนี้ จังนี้ก็สี่ห้าต้น อันนี้ก็สี่ห้าต้น สามสี่ต้น ถ้ามันได้ประมาณ 2 เดือนถึง 3 เดือน นางจั่งสิมาแต่งกิ่ง แต่งกิ่ง ใส่ปุ๋ยพร้อม เอาไว้จักกิ่งดีเนาะพี่น้อง จั่งสิได้หัว จั่งสิดก แต่บางทีก็สามต้นก็คือว่าหัวออก หัวดกดีเด้ คือว่าละมัน คันว่าต้นใดสมบูรณ์ข้อที่ หรือว่าลำต้นออกมาหลายสิก็คือสิฮากหลายพี่น้อง ฮากหลายคือสิหัวหลาย แต่ว่าพอมันใหญ่มาจักหน่อย เฮาก็แต่งกิ่งเอาให้มัน มันจั่งสิบ่ได้มาเลี้ยงลำต้นหลายแล้วพี่น้องเนาะ จั่งสิได้ลงหัว ให้มันเหลือจักสองต้น สองสาม สองสาม แดดก็เริ่มออกแล้ว เพราะว่าตั้งแต่หาเห็ดก็ 8 โมงแล้วพี่น้อง มาเลาะเบิ่งสวน ว่าอยากไปเบิ่งสวนของคือกันอยู่ เพราะว่าบ่ได้ไปเบิ่งดนแหละ ย้านมันบ่ออกหลาย แต่มันนี่ก็บ่ได้สาบบ่ได้แปลงหลายหรอก มันออกดี มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้ไปไส ก็สิได้อยู่บ้านเนาะพี่น้อง งานก็เบิดแล้ว แต่ว่ายังบ่เบิด ยังมีอีกงานอยู่ได้เห็นว่า เป็นงานที่เฮาไปสร้างโบสถ์ไว้ สร้างโบสถ์แล้วก็สร้างไอ้ศาลา ศาลาการเปรียญไว้น่ะ มันสำเร็จแล้ว คือบ้านเจ๊เจี๊ยบแล้วก็สำเร็จแล้ว แล้วก็โบสถ์บ้านบ่าวเอื้ออยู่น่ะก็สำเร็จแล้ว เพิ่นสิให้ไปรับ ไปเบิ่งไปแยงว่ามันแล้วแล้วบ่ มันโอเคกับที่เฮาต้องการบ่ คันสิ่งใดที่มันบ่ดีก็เพิ่นก็สิเปลี่ยนแปลงให้ เพิ่นก็สิแบบว่า ให้ในความพอใจของ FC เพิ่นบอกมื้อก่อนเนาะ เพิ่นคุยกับพอลล่าว่า เพราะว่าบางคนเพิ่นสร้างเป็นจุดประสงค์สร้างเป็นชิ้นเป็นอัน มันก็ต้องมีสลักชื่อไว้จั่งซี้นะ ว่ามันพอใจว่ารูปทรงมันงามบ่ งานโอเคบ่ ก็อาจยังสิได้เที่ยวไปทางพุ้นอีก พอลล่านี่ส่วนใหญ่สิได้เที่ยวไปทางบ้านอำมาลา เพราะว่างานจะไปสายพุ้นมากกว่า สายพอลล่าสิแบบว่าบ่ค่อยมีงานปานใดพี่น้อง หมู่คู่ก็สิอยู่ทางพุ้นหลายกว่า ก็เลยได้เที่ยวไปทางพุ้น แต่ความระยะทางในความไกลก็ประมาณ 20 กิโล แต่ว่านางก็เที่ยวจนชินแล้วพี่น้อง เที่ยวจนชินแล้วจ้า มื้อก่อนนี่ก็ไป มื้อวานนี่ก็วันเกิดเจซี มื้อก่อนวันเกิดเจซีพี่น้อง เที่ยวจนชิน เกิดมาก็ภาคภูมิใจพี่น้องเอ้ย ได้สร้างหลาย สร้างอิหยังไว้เป็นชิ้นเป็นอันหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ก่อนอื่นมันก็ก่อนสิเป็นชิ้นเป็นอันมาก็ย้อนผู้ใหญ่ใจดี เชื่อถือในตัวของเฮา เวลาเฮ็ดบอกเฮ็ดบุญเพิ่นก็สนับสนุนเฮาเนาะ แต่ละอย่างก็เสร็จหลายอย่างหลายแนว นี่แหละพี่น้อง บ่อนอยู่เวลาออกมาสวน <laughs> เฮาบ่ทันมีทุนสร้างนั่นสร้างนี่ อันนี้ก็บ่อนอยู่เวลาออกมาสวนจ้ะ นี่ค่ะ แต่ว่าจุดประสงค์นี่จริงๆ แล้วอยากสร้าง คือจะสร้างกระต๊อบอยู่พุ้น ริมถนนพุ้นพี่น้อง เพราะว่าอีหยัง เพราะว่าครอบครัวเฮานี่เป็นครอบครัวที่หากินตามธรรมชาติ เวลาแบบว่าได้อีหยังจากธรรมชาติ เฮาก็สิได้เอามาวางขายริมถนนจั่งซี้นะ เพิ่นขับรถผ่านเพิ่นเห็นมันก็สิได้แบบว่า อยากซื้ออยากหยังจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่อันนี้ก็เฮ็ดไว้สำรองไว้ เวลาเฮาออกมาสวนมันสวนหยังมาใส่ปุ๋ยใส่หยังก็เฮ็ดไว้ มันนี่ มันตัวนี้นี่ โอ้ย งัว จังว่างัว โอ้ย บ่พ้นงัวพ้นควาย มันสวนนี่พี่น้อง ใหญ่ไวอีหลี หรือว่ามันพันธุ์นี่มักดินทรายวะ ปลูกวันที่ 13 บ่ทันฮอดเดือนซ้ำนะ ยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะ ใหญ่แล้ว โพดโพ นะ ริมถนนด้วย ซ้ำสิงาม ป้า มันมาได้ฮอดเดือนพี่น้องเบิ่งไหม ดินทรายล้วนๆ นะคะ ตรงเนี้ย ดินทรายเป็นทรายเลยแหละพี่น้อง อ๋อ สวยดี ริมถนนมันงามก็ดีเนาะ คนใช้แบบขับรถผ่านอาจสิได้เบิ่งได้ชม บางทีมันสายพันธุ์นี้เฮาไปรับมาไกล แล้วก็ทางบ้านนางบ่ทันได้มีผู้ใดปลูก เฮาปลูกคนแรกอะ คันมันผลผลิตมันออกมาดี ปีหน้าเฮาอาจจะได้ขายไอ้ลำต้นมันก็ได้พี่น้องนี่ สวยดี ยังบ่ได้ฮอดเดือนซ้ำเด้ ปลูกวันที่ 13 เนาะ อีก 2 มื้อก็ฮอดเดือน วันนี้ที่ 11 ก็สวยพี่น้อง นี่ริมถนน มาหาเลาะเบิ่งสวนมันก่อน กลับเข้าไปบ้าน หากะมาแต่หาเห็ด เห็ดก็ออกบ่หลายดอกจ้ะ รั้วก็เสร็จแล้วจ้าพี่น้องคะ อันนี้คือรั้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือสวนมัน นี่ก็กว้างพอสมควรอยู่พี่น้อง ฮอดพุ้น สวนมันของนาง อันนี้คือรั้ว จุดประสงค์ก็อยากเฮ็ดไอ้อันนี้ตูบอยู่นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าต้นไม้ใหญ่นี่บ่อยากตัดลงพี่น้อง จุดประสงค์ที่บ่อยากตัดลงเพราะว่าประวัติหลาย <laughs> ประวัติหลายพี่น้องเอ้ย ประวัติหลาย รั้วเสร็จแล้วจ้า ขนาดงัวกินยังงามปานนี้เด้ สวนมันนางนะพี่น้อง ขนาดงัวกัด คันงัวบ่กัดแฮ่งกะสิไอ้ อันนี้ อันนี้คือประตูทางเข้า ทางเข้าสวนของนางเอง นี่คือประตูทางเข้า สักพักเรามีตังค์เราก็จะมาทำตูบน้อยอยู่นะคะ ดอกไม้ผู้ข้าออกนะแม่เนาะ หว่านไว้บักหลายนะ ย่านบ่ออกเด้ กำลังเริ่มขึ้นพี่น้อง ขนาดงัวกินเด้นี่ คันงัวบ่กินแฮ่งสิงาม มันร้อนเหลือเกิน มาเลาะเบิ่งสวนมันพี่น้อง จะได้เมือแล้วล่ะค่ะ เด็กๆ ก็สิแกงเห็ดถ่าแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ จะเมือกินข้าว 9 โมงเลยไม่ได้กินข้าวเลย พี่น้องคะ ก็สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง จั่งใดก็ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เจ้าว่าสิเป็นคำเว้าคำจาเนาะพี่น้อง บางทีคำเว้าของเฮาก็บ่เข้าหูผู้อื่นก็มี มันเพราะว่า ใส่ว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง เหมือนอย่างเช่นเวลาพวกนางไปพ้อกันนี่ ก็สิมักเว้าหยอกกัน เว้ากัดกันเนาะ คันบ่กัดกันก็บ่ม่วนพี่น้องเอ้ย ในจอแฮ่งส่ำนี้ นอกจอแฮ่งคักค่ะ กัดกัน หยอกกัน แซวกันนี่พี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง